ตรีชฎาไล่หมอวรงค์ไปทำนโยบายยกระดับชีวิตประชาชนให้ได้ถึงครึ่งของพรรคเพื่อไทยเสียก่อน อย่าเก่งแต่วาทกรรม นางสาวตรีชฎาศรีธาดารองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายหมอวรงค์เดชวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้พาดพิงถึงพรรคเพื่อไทยว่ามึนงงหลังจากที่ประชุมสภามีมติเห็นชอบกับการคำนวณที่นั่งสสแบบบัญชีรายชื่อโดยหารห้าร้อยนั้นพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะ มีผู้ที่หวงอำนาจไม่ยอมลงจากอำนาจจนยอมกระทำสิ่งที่ขัดต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ การที่พรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงเท่าไหร่อยู่ที่ประชาชนนายวรงค์ไม่ต้องคิดแทนและไม่ต้องโหนกระแสความนิยมในตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยที่มีคะแนนความเป็นผู้นำสูงกว่านายกรัฐมนตรีที่นายวรงค์เชิดชูยกย่องทั้งนี้พรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นคิดค้นนโยบายเพื่อตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องและที่ผ่านมาคิดและลงมือทำนโยบายอะไรก็สามารถทำได้สำเร็จมาโดยตลอดเช่นปรับฐานเงินเดือนปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่ถูกปรามาสว่าไม่ได้เพื่อไทยก็ทำได้สำเร็จทำให้ผู้จบปริญญาตรีมีโอกาสยกระดับคุณภาพชีวิตจนถึงวันนี้การที่นายวรงค์ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาคะแนนมากๆไปทำอะไรให้ประชาชนท่ามกลางภาวะข้าวยากหมากแพงก็ต้องตอบว่าชัยชนะในการเลือกตั้งคือชัยชนะของประชาชนเพราะรู้ดีว่าที่ผ่านมาสมัยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนอยู่ดีกินดีมีรายได้ดียิ้มแย้มมีความสุขเพราะมีเงินในกระเป๋าลูกหลานได้เรียนหนังสือกันทั่วหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนทั่วหน้า พัฒนาแรงงานขึ้นค่าแรงสามร้อยบาทมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่ถูกยึดอำนาจเสียก่อนวันนี้ประชาชนและประเทศชาติจะไม่ติดกับดักของผู้มีอำนาจประชาชนจะไม่เผชิญความลำบากแบบนี้ทั้งนี้ที่ผ่านมารัฐบาลไทยรักไทยและเพื่อไทยถูกยึดอำนาจกติกาถูกเปลี่ยนเพื่อสกัดทุกหนทางแต่ประชาชนก็ยังคงศรัทธาเลือกอย่างถล่มทลายเพราะเชื่อมั่นในการทำงานที่ทำได้จริงที่ผ่านมานโยบายตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทย ยี่สิบสาม ปีมีนโยบายที่ทำสำเร็จมาแล้วอีกมากมายอาทิ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้ประชาชนอยู่อย่างยั่งยืนภายใต้ประชาธิปไตยที่กินได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุขกายสบายใจ เงินเต็มกระเป๋าเป็นที่ประจักษ์ของประชาชนว่าในยุคทองด้านเศรษฐกิจแต่เมื่อมองกลับมาที่นายวรงค์ได้ทำประโยชน์โพดผลใดเพื่อประชาชนบ้างสิ่งที่นายวรงค์ควรทำที่สุดคือเอาเวลาที่มีอยู่ไปคิดนโยบายที่ทำให้พรรคของตนชนะใจประชาชนให้ได้ ให้พวกเขาเชื่อว่าทำได้จริงอย่างที่หาเสียงไว้มากกว่าสร้างวาทกรรมท่องวนอยู่เรื่องซ้ำๆคนเราวัดกันที่ผลงานเอาผลงานออกมาสู้กันสร้างศรัทธาให้ประชาชนเลือกตนทำงานดีกว่าอย่าเพิ่งไปคิดเลยจะทำให้ประชาชนรวยให้เริ่มคิดให้ได้ก่อนว่าจะทำนโยบายและทำอย่างไรให้ประชาชนเลือกเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรการพูดจึงจะมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ นางสาวตรีชฎากล่าว